สวัสดีครับ วันนี้ก็มาที่ California นะครับ อากาศดีเชียวนะครับ เหมาะกับการออกมาหารถ Hot Wheels นะครับ ก็มาถึง Hot Wheels Hunter ตอนที่ สี่ นะครับ วันนี้เราอยู่ที่ California นะครับ วันหลังเราจะมาทำคลิปในประเทศไทยกันบ้างนะครับ อย่าลืมกดติดตามกันนะครับ วันนี้เรามาที่ร้าน Pavilion นะครับ ร้านนี้ก็เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับ มีขายอาหารของใช้แล้วก็รถ Hot Wheels ด้วยนะครับ ตามในรูปเลยครับ ใครเห็นคันไหนน่าสนใจลองคอมเมนต์มาบอกได้นะครับ แต่ว่าผมเจอของผมละก็คือบาจาโบนเชคเกอร์นะครับ เป็นรถ Treasure Hunt นะครับ ลูกไฟสีเงินนะครับ หลังนี้จะเจออะไรอีกไหมนะครับ อ่า ก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับ รถฮอทดอกอีกแล้วนะครับ ต้องขอบอกจริงว่าที่อเมริกานี่รถ Treasure Hunt หายากมากนะครับ หาแล้วหาอีกยังไม่เจอนะครับ ไม่เหมือนกับกลุ่มที่เมืองไทยที่เจอเต็มไปหมดเลยครับ นี่ครับฮอทดอกอีกคันหนึ่งครับ คันนี้ก็ถือว่าโชคดีนะครับ เจอ Treasure Hunt หลายคันเลยนะครับ จุดสังเกต Treasure Hunt ก็เหมือนที่เคยเล่าให้ฟังว่ามีลูกไฟบนรถ แล้วก็มีลูกไฟสีเงินอยู่บนแพ็คนะครับ จาก Pavilion เราก็ได้ Treasure Hunt เป็นส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็มีรถคันอื่นด้วยนะครับ เราไปที่ใหม่กันนะครับ คราวนี้เราไป Walmart นะครับ ร้านที่ค่อนข้างมีชื่อเสียงโด่งดังนะครับ โชคดีมากๆที่ Walmart เนี่ยเราเจอกล่องกล่องหนึ่งนะครับ เพิ่งเปิดเลย แล้วก็พนักงานเขาให้เราแกะกล่องดูได้เลยนะครับ ลองดูกันครับว่าในกล่องนี้จะเจออะไรดีๆไหมนะครับ กล่องนี้เป็นกล่องคิวนะครับของปี สองพันยี่สิบ นะครับ ลองมองกันดูครับ อืมทำไมส่วนใหญ่เป็นรถการ์ตูนทั้งนั้นเลยนะครับ แล้วจระเข้สีฟ้านี่ก็มองเราเหมือนอยากให้เราพากลับบ้านนะครับ สุดท้ายผมรื้อได้เจอรถฟลินสโตนคันเดียวนะครับ ฟลินสโตนก็เป็นการ์ตูนเก่านะครับ เป็นมนุษย์ยุคหินนะครับ ช่วงหนึ่งก็โด่งดังมากเลย แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็อาจจะไม่ค่อยมีคนรู้จักแล้วนะครับ ไปที่ใหม่กันครับ Big Lots นะครับ อันนี้ก็ขายของราคาถูกนะครับ รวมถึง Hot Wheels ด้วยนะครับ อันนี้ก็มีให้เลือกหลากหลายมากกว่า สองที่เมื่อกี้นะครับ มีทั้ง Matchbox นะครับ Hot Wheels นะครับ มีคันดีๆไหมครับ ลองดูกันนะครับ แล้วก็มี Monster Truck ด้วยนะครับ อ่า คันไหนน่าสนใจครับ ลองดูกันนะครับ ถ้าใครเห็นของดีนี่ก็อย่าลืมบอกนะครับ ผมจะได้ย้อนกลับไปเอานะครับ ตรงนี้ครับ Hot Wheels น่าจะไม่มีอะไรน่าสนใจนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมรื้ออีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็มี Matchbox นะครับ Monster Truck นะครับ ร้านนี้ที่ได้ก็ได้เป็น Treasure Hunt อีกแล้วนะครับ แล้วก็ Hot Wheels ไอ ดี คันหนึ่งนะครับ เป็นรถ Batman นะครับ ส่วน Treasure Hunt เนี่ยเป็น Power Piston กับรถโอลิมปิกนะครับ สีชมพู Dune Daddy นะครับ ที่ต่อไปคือที่ที่เราไปประจำนะครับ คือ Target นะครับ คราวนี้มาดูครับ โอ้โห รื้อกันจนเละเลยครับ คราวนี้มาดูกันว่าเจออะไรบ้างนะครับ คันแรกของเราครับ Roger Dodger นะครับ คันนี้มีลักษณะพิเศษคือมันจะมีสติกเกอร์ใต้ท้องรถนะครับ ที่ไม่เหมือนกันนะครับ ผมว่าจะทำวิดีโอให้ดูสักครั้งหนึ่งนะครับ คันนี้นอกจากนี้มีอะไรอีกครับ ลองดูนะครับ อ่า อันนี้ Treasure Hunt อีกแล้วนะครับ Glass Chomper นะครับ สีส้ม อันนี้ออกมาตั้งแต่กลางปีนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มหายากแล้วนะครับ แล้วก็เนี่ยครับ น่าสงสารมากเลยครับ ก็คือฮอทดอกของเรานะครับ แต่ว่าหลุดออกจากแพ็คนะครับ เดี๋ยวผมก็จะซื้อไปนะฮะแบบนี้นะครับ Target ก็จะได้ Treasure Hunt สองคันนะครับ แล้วก็อีกคันหนึ่งที่ได้มาก็คือรถแบทแมนสีฟ้านะครับ เป็นสีประจำปีนี้นะครับ ไม่เคยออกมาก่อนนะครับ ถ้าใครชอบก็ซื้อเก็บสะสมได้ครับ คราวนี้จะไปไหนกันต่อดีนะครับ อืม อ่านั่นครับ รถลาฟครับ เดี๋ยวเราขับตามเลยนะครับ ร้านลาฟเนี่ยเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตแนว farmer market นะครับ แต่ก็มี Hot Wheels ขายด้วยนะครับ เคยพามาแล้วนะครับ ลาฟจะเป็นเครือเดียวกันกับโคเจอร์นะครับ แล้วก็จะมีรถพิเศษของโคเจอร์ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะลองดูกันนะครับ เราเริ่มต้นได้สองคันนี้ก่อนเลยครับ Triceratops นะครับ ก็เป็น Treasure Hunt นะครับ ลองหาดูกันต่อไปนะครับ ว่าจะเจออะไรอีกนะครับ อืม อ่า นี่ครับ สองคันนะครับ รถแบทแมน ที วีซีรีส์นะครับ กับรถ หกสิบเจ็ด Camaro นะครับ สองคันนี้จะเป็นสีพิเศษที่มีขายเฉพาะร้านในเครือโคเจอร์เท่านั้นนะครับ ก็ร้านลัฟก็เป็นหนึ่งในเครือโคเจอร์นะครับ อ่า แน่นอนครับ เราซื้อไปครับ อย่างรถแบทแมนคันนี้เนี่ยปกติจะเป็นสีดำนะครับ แต่อันนี้จะเป็นสีพิเศษก็คือสีแดงนะครับ คล้ายๆกับที่เราเจอที่ Target เมื่อกี้นี้นะครับ แล้วก็ Triceratops อีกหนึ่งคันนะครับ เอามาอีกชั้นหนึ่งนะครับ ลองดูครับว่ามีอะไรน่าสนใจไหมนะครับ นี่ก็ยังไม่เห็นอะไรเลยนะครับ อืม ขึ้นมาครับ แบทแมนอีกแล้วนะครับ แบทแมนเราได้ไปหลายคันแล้ววันนี้ก็น่าจะพอก่อนนะครับ ลองดูข้างหลังครับ ไม่มีอะไรนะครับ โตโยต้านะฮะ โตโยต้านี้เมืองไทยเล่นกันไหมครับ แต่ว่าไม่เป็นไรฮะ เดี๋ยวยังไม่ซื้อแล้วกันนะครับ อืม อันนั้นก็บาจาบักนะครับ ลองย้ายมาดูฝั่งนี้นะครับ อันนี้ดูเป็นชั้นที่เหมือนกับเขาเพิ่งแกะออกมานะครับ ดูสดใหม่นะครับ แทบจะมีกลิ่นลัง Hot Wheels เลยนะครับ เรามาดูกันว่าจะมีอะไรน่าสนใจไหมนะครับ จะเจอ Treasure Hunt หรือเปล่านะครับ หรือถ้าโชคดีอาจจะเจอของอย่างนี้ครับ Super Treasure Hunt ครับ คันนี้นะครับ Corvette Grand Sport Roadster นะครับ รถเปิดประทุนนะครับ อันนี้ก็มากับลัง B ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็จะมีรถที่เหมือนกันแต่เป็นรถธรรมดา mainline อยู่ด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเอามาเทียบกันให้ดูนะครับว่านอกจากสัญลักษณ์ ที เอช แล้วนะครับ Super Treasure Hunt เนี่ยสียังต่างกับรถธรรมดาอีกด้วยนะครับ แล้วก็มีลูกไฟสีทองข้างใต้รถแบบนี้นะครับ แล้วก็เป็นล้อยางนะครับ อันนี้ก็สวยมากแล้วก็โชคดีมากเลยนะครับที่เจอนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ใครอยากดูคลิปอะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้นะครับ ขอบคุณมากครับ